สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด ได้รับการจดทะเบียนให้เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อเริ่มก่อตั้ง มีสมาชิกเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีเงินค่าหุ้นครั้งแรก หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบ บาท มีทุนดำเนินการซึ่งรวบรวมจากเงินฝากประจำของนายแพทย์ประเสริฐนุตกุล ผู้อำนวยการวชิรพยาบาลในขณะนั้น เงินฝากประจำของสมาคมสโมสรวชิรพยาบาล และวชิระเวชสาร รวม สองแสน บาทเศษ เหตุผลในการจัดตั้งสหกรณ์ สืบเนื่องจากปัญหาของข้าราชการชั้นผู้น้อย และลูกจ้าง ซึ่งมีรายได้จำกัด เมื่อมีความเดือดร้อน ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่หาทางออกด้วยการกู้ยืมเงิน และเสียดอกเบี้ยในอัตราที่สูง ทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวได้ คือการจัดตั้งสหกรณ์ สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด จึงกำเนิดขึ้น โดยมีสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ หกแปดหนึ่ง วชิรพยาบาล แขวงวชิระ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ซึ่งก็คือ วิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาลในปัจจุบัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมา คณะกรรมการดำเนินการแต่ละชุด ได้จัดสรรเงิน เพื่อดำเนินการจัดซื้อที่ดิน อาคาร และสร้างเป็นสำนักงานสหกรณ์ รวมมูลค่ากว่า สี่สิบเจ็ด ล้านบาท และเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การมีสำนักงานสหกรณ์เป็นของตนเอง ถือเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่ง ที่บ่งบอกถึงความมั่นคง และเป็นสินทรัพย์รวมของสมาชิกสหกรณ์ทั้งมวล กว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด ได้มีนโยบายในการบริหารงานที่ชัดเจน ด้วยการใช้ความรู้ ประสบการณ์ ความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ภายใต้การนำของประธานกรรมการ และคณะกรรมการดำเนินการทุกชุด ที่มาจากสาขาวิชาชีพต่างๆ โดยใช้แนวคิดการมีสมาชิกเป็นศูนย์กลาง ร่วมกับการยึดหลักการของสหกรณ์ทั้ง เจ็ด ข้อ และมุ่งเน้นให้เกิดความสมดุลระหว่างการประสานประโยชน์ของสมาชิก กับความมั่นคงของสหกรณ์ ร่วมกับทีมงานฝ่ายจัดการที่มีความรู้ความสามารถ ความเสียสละ และที่สำคัญคือความซื่อสัตย์ ในส่วนของสมาชิก นอกจากกิจกรรมการให้บริการทางการเงิน เช่นเดียวกับสหกรณ์ทั่วไปแล้ว สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด ได้จัดให้มีสวัสดิการต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง เช่น การให้ทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิก ทุนน้ำใจสหกรณ์ ทุนเพื่อเกื้อกูลสมาชิกอาวุโส ทุนเพื่อสงเคราะห์สมาชิกกรณีประสบสาธารณภัย อุบัติภัย และกรณีถึงแก่กรรม ในส่วนของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ ซึ่งเป็นทุนมนุษย์ที่มีความสำคัญ มีคุณค่า และเป็นปัจจัยชี้นำความสำเร็จของสหกรณ์แห่งนี้ สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด ได้จัดให้มีสวัสดิการต่างๆ เช่น การให้เงินช่วยเหลือการศึกษาบุตร ค่าเครื่องแบบ ค่าอาหารกลางวัน และค่ารักษาพยาบาล โดยยึดหลักการงานได้ผลคนเป็นสุข นอกจากนั้นแล้ว สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด ยังเล็งเห็นความสำคัญในการช่วยเหลือเกื้อกูลชุมชน สังคม วัด และโรงเรียน โดยการร่วมบริจาคเงินทุนสาธารณประโยชน์ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ สำหรับในกลุ่มสหกรณ์ด้วยกัน นอกจากการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในรูปแบบของการทำธุรกรรมทางการเงินร่วมกันแล้ว สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสานความสัมพันธ์กัน ในลักษณะของการศึกษาดูงาน การเยี่ยมเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในพื้นที่ การประชุมวิชาการ การเทียบเคียงสมรรถนะเพื่อนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอด รวมถึงการมีบทบาทในการเข้าร่วมกิจกรรมของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย และสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย เพื่อความเป็นเอกภาพ และการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกระบวนการสหกรณ์ให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงและเข้มแข็ง จากการดำเนินงานดังกล่าว ภายใต้ปรัชญา มั่นคงโปร่งใสฉับไวทันการ ส่งผลให้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด ได้รับรางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นระดับภาค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และรางวัลประกาศเชิดชูเกียรติ ระดับดี เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติและสัปดาห์แห่งการสหกรณ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สี่สิบแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด ได้รับรางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน เนื่องจากเป็นรางวัลที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จในการเพียรพยายามพัฒนาคุณภาพสหกรณ์ในทุกมิติของคณะกรรมการดำเนินการและเจ้าหน้าที่ทุกยุคทุกสมัย นอกจากผลงานเชิงประจักษ์จากรางวัลต่างๆที่ปรากฏทางสังคมแล้ว ปัจจุบันฐานะทางการเงินที่แสดงถึงความมั่นคงของสหกรณ์คือ เมื่อสิ้นปีบัญชี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด มีสมาชิก เจ็ดพันเจ็ด คน มีทุนดำเนินการ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท มีเงินให้สมาชิกกู้ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท มีเงินให้เพื่อนสหกรณ์อื่นกู้ สองพันสามร้อยเอ็ด ล้านบาท มีเงินรับฝากทุกประเภท สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท มีทุนเรือนหุ้น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท มีทุนสำรอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท มีรายได้ สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท มีค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท
สหกรณ์ออมทรัพย์ วชิระพยาบาล สหกรณ์เป็นองค์กรอิสระ วชิระรวมแก่หลักตั้งสหกรณ์จุดมุ่งหมายเศรษฐกิจเอื้ออาทร ตามคันลองของประชาธิปไตย เราใช้สิทธิเสมอภาครับผิดชอบพร้อมตรวจสอบความซื่อสัตย์แบบโปร่งใส สามัคคีมีส่วนร่วมรวมดวงใจ สังคมไทยอยู่บนฐานการพึ่งพาสมาชิกเราเปิดรับสมัครใจ ออกเสียงได้เท่าเทียมกันดังเจตนา สวัสดิการเราแบ่งปันตามอัตรา ตามสัญญาตามเงื่อนไขข้อตกลง สนับสนุนพร้อมส่งเสริมเพิ่มความรู้ เราเชิดชูนโยบายเจตจำนง ดำเนินงานตามแนวทางอย่างมั่นคง สหกรณ์เราดำรงคู่สังคมไทย
จากวันนั้นถึงวันนี้ ภายใต้การนำของศาสตราจารย์พิเศษมานิต ศรีประโมท ประธานกรรมการ และคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ สามสิบห้า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการทุกคน เราพร้อมที่จะพัฒนาสหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง โปร่งใส ฉับไว ทันการ ด้วยการบริหารทางการเงินและการลงทุนอย่างรอบคอบ มีการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอันทันสมัยเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหาร การให้บริการ การพัฒนาคุณภาพ และการจัดการฐานข้อมูลทุกประเภท และมีระบบการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของเราก็คือ เป็นสหกรณ์ที่มีความมั่นคง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีสมาชิกเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง